โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ จะเล่าเรื่องที่เจอมาให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นดิฉันยังเป็นแพทย์ฝึกหัด อยู่เวรดึกที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง คืนนั้นฝนตกหนักมาก เสียงลมพัดหวีดหวิวน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก คนไข้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เป็นอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จนกระทั่ง ประมาณตี 3มีรถพยาบาลคันหนึ่งเข้ามา เสียงไซเรนดังแสบแก้วหู คนที่ถูกเข็นลงมาเป็นชายสูงอายุ สภาพอิดโรยมาก หายใจรวยริน พยาบาลบอกว่าแกเป็นโรคหัวใจกำเริบ ต้องรีบช่วยชีวิตด่วน ฉันรีบเข้าไปดูอาการทันที สั่งให้ทีมพยาบาลเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆ วุ่นวายกันไปหมด ตอนนั้นสมาธิของทุกคนจดจ่ออยู่กับการช่วยชีวิตคนไข้คนนั้นจริงๆ เราพยายามปั๊มหัวใจ ให้ออกซิเจน สารพัดวิธีที่จะทำได้ แต่เหมือนร่างกายแกจะไม่ตอบสนองเลย จนกระทั่ง ฉันจำได้แม่นยำ ตอนที่เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงยาวๆ นั่นแหละ เป็นสัญญาณว่าแกจากไปแล้ว ฉันถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน บอกให้พยาบาลถอดเครื่องมือออก แล้วหันไปเขียนใบมรณบัตร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันทำให้ฉันขนลุกจนถึงทุกวันนี้ ตอนที่ฉันเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง คนไข้คนนั้นหายไปแล้ว เตียงว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย ฉันรีบหันไปถามพยาบาลที่ยืนอยู่ข้างๆว่า คนไข้ไปไหน ทำเสียงเลียนแบบพยาบาล พยาบาลคนนั้นทำหน้างงๆ ตอบกลับมาว่า คนไข้ไหนคะคุณหมอ เมื่อกี้ในห้องนี้มีแค่คุณหมอกับดิฉันนะคะ ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนมีใครเอาน้ำแข็งมาราดรดตัว ฉันยืนยันว่าเมื่อกี้มีคนไข้สูงอายุเพิ่งเสียชีวิตไป แต่พยาบาลก็ยืนกรานว่าไม่มี ฉันเริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไร หายใจลึกๆ หลังจากคืนนั้น ฉันถามพยาบาลคนอื่นๆ ที่เข้าเวรด้วยกัน ก็ไม่มีใครเห็นคนไข้คนนั้นเลย ฉันพยายามหาข้อมูลจากเวรเปล หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ก็ไม่มีใครยืนยันว่ามีรถพยาบาลมาส่งคนไข้คนนั้นในคืนนั้นเลย จนถึงทุกวันนี้ ฉันก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ หรือว่าจริงๆ แล้ว ฉันเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นกันแน่